รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้มข้น คนคลักไปกับรายการคนหัวกะทิ
ดื่มนมกันไหม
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 วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ วันนี้คุณดื่มนมแล้วหรือยัง เอ้ย ไม่ใช่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคนหัวกะทิ รายการที่จะนำเอาเรื่องราวของงานวิจัย ที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.มานำเสนอให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้สัมผัส ซึ่งวันนี้ครับก็ได้เกริ่นเชิญชวนทุกท่าน มาดื่มนมกันตั้งแต่ต้นรายการ เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่คนหัวกะทิจะพาไปสัมผัส ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับนมวัว แต่ไม่ใช่นมวัวธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะเราจะพาไปสัมผัสนมวัวเกรดพรีเมียม ว่าแต่ขั้นตอนการผลิตแบบพรีเมียมนั้นจะเป็นอย่างไร และสามารถช่วยให้เกษตรกรเพิ่มรายได้ได้มากแค่ไหน วันนี้คนหัวกะทิจะขันเรื่องราวให้ชมกันครับ
ที่จังหวัดสระบุรีเนี่ยเป็นแหล่งการเลี้ยงโคนมสำคัญของประเทศไทย ประชากรโคนมกว่า 50% อยู่ที่จังหวัดสระบุรี เรามาตั้งศูนย์วิจัยที่นี่ แล้วก็มีการทำงานร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรี เราก็พบว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตนมได้คุณภาพดีมากๆ ประกอบกับช่วงนั้นเนี่ยเกิดการระบาดของโควิด -19 เป็นช่วงที่เกษตรกรเนี่ยเจอวิกฤตค่อนข้างหนักเพราะนมที่ผลิตได้เนี่ยขายไม่ได้ เราก็เลยพัฒนาโครงการวิจัย โดยเอาเทคโนโลยีแล้วก็องค์ความรู้ที่เรามีเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาคุณภาพน้ำนม เราก็จะเอาน้ำนมที่มีคุณภาพสูงๆอันนี้มาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น สร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้เกษตรกร กระบวนการในการวิจัยครั้งนี้นะครับ เราทำงานร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรในจังหวัดสระบุรีเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งแล้ว เราก็ใช้ข้อมูลการตรวจคุณภาพน้ำนมเนี่ยย้อนหลัง 6 เดือน เกษตรกร 4,000 กว่าราย เราก็คัดเลือกคนที่มีศักยภาพ โดยดูจากผลคุณภาพน้ำนมเนี่ยได้ประมาณ 114 ราย เป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะเอามาพัฒนา กระบวนการพัฒนาเนี่ยถ้าเราอยากจะให้การพัฒนามันยั่งยืน หัวใจสำคัญเลยคือการพัฒนาคน เราอยากจะฝังความรู้เข้าไปสู่เกษตรกร เราก็จะมีกระบวนการในการพัฒนาทักษะในการคิดเชิงออกแบบ เพื่อจะออกแบบผลิตภัณฑ์นมเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทักษะในการมีความคิดสร้างสรรค์ กล้าที่จะคิดกล้าที่จะทำจากเดิมที่เขาเคยเป็นแค่เกษตรกรที่ผลิตวัตถุดิบขาย เราต้องพัฒนาคนพวกนี้ให้เป็นผู้ประกอบการแล้วก็ดำเนินธุรกิจนมของตัวเองได้ การที่เราจะระบุลงไปนะครับว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นนมพรีเมียมจริงๆเนี่ยต้องตรวจผ่านเกณฑ์ของอย.นมพรีเมียมเนี่ยจะมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงกว่านมทั่วๆไป ก็จะมีเรื่องของไขมันเรื่องของโปรตีนที่สูงกว่านมทั่วๆไป นอกจากนี้ก็จะต้องมีจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต่ำกว่านมคุณภาพมาตรฐานจำนวนแบคทีเรียที่จะต้องต่ำกว่านมคุณภาพมาตรฐาน เพราะว่าจะเน้นเรื่องความสะอาดมากๆนะครับในการกระบวนการผลิตน้ำนมดิบเพื่อเข้ากระบวนการผลิตเป็นนมพรีเมียม อีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็เป็นความพรีเมียมของตัวผลิตภัณฑ์เอง นมบีมอมิลเนี่ยก็จะมีความพรีเมียมตรงที่เขาเป็นฟาร์มออร์แกนิกผ่านการรับรองโดยกรมปศุสัตว์เรียบร้อยแล้ว
โดยภาพรวมของโครงการนี้เราใช้การวิจัยเชิงพื้นที่ที่บพท.สนับสนุนมาแก้อยู่ 2 โจทย์นะครับ โจทย์แรกก็คือวิกฤตที่มีผลกระทบต่อรายได้ของเกษตรกร ก็มาสร้างเป็นต้นแบบคำว่าต้นแบบธุรกิจก็คือเปลี่ยน mindset ของเกษตรกรจากขายน้ำนมดิบในช่วงวิกฤตเนี่ยมาเป็นแปรรูปผลิตภัณฑ์นมคุณภาพสูง แล้วพัฒนาช่องทางการตลาด อันนี้คือโจทย์ที่ 1 ส่วนโจทย์ที่ 2 ที่ต้องทำก็คือต้องสร้างโมเดลการตลาดเช่น ผู้บริโภคมีความพึงพอใจต่อการที่จะยอมจ่ายเงินซื้อผลิตภัณฑ์พรีเมียมเท่าไหร่อย่างไรชอบอะไร และมาสร้างต้นแบบตลาดให้เขาเห็นเนี่ยก็จะทำให้ได้ความสมบูรณ์ของงานวิจัยที่สามารถจะเอาไปประยุกต์ใช้เป็นวงกว้างในอนาคตได้นะครับในส่วนนักวิจัยเนี่ยต้องขอบคุณบพท.นะครับที่เห็นความสำคัญของวิกฤต แล้วก็ให้โอกาสนักวิจัยที่อยู่ในพื้นที่นะครับเข้าเอาองค์ความรู้เนี่ยลงไปถ่ายทอด แล้วก็เป็นรูปธรรมในการทำงานเชิงพื้นที่ ส่วนอันที่2ก็ต้องขอบคุณบพท.ที่ให้โอกาสเราเนี่ยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาพื้นที่จังหวัดสระบุรี
หลังจากที่เราได้ความรู้มาจากงานวิจัยของอาจารย์เกี่ยวกับการทำนมพรีเมียมนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของน้ำนมเรา ซึ่งเราคิดว่าการที่เรามีนมคุณภาพดีเนี่ยมันจะเป็นทางออกที่ทำให้นมของเราสามารถขายได้ราคาดีมากขึ้นนำไปสู่การอยู่อย่างยั่งยืนของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม แล้วการที่เราจะได้นมคุณภาพดี มันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นมาจากโคนมที่มีสุขภาพดี การที่เราจะเลี้ยงวัวให้ได้วัวที่มีสุขภาพดี มันก็ต้องเริ่มมาจากอาหารก่อน อาหารก็ต้องมีคุณภาพดี มีเพียงพอให้วัวกินด้วยวัวจะมีสุขภาพดีไม่ดีเนี่ยเราดูได้จากการที่เขาเคี้ยวเอื้องหรือเปล่า ตามหลักวิชาการเนี่ยถ้าวัวเคี้ยวเอื้องคือการนำเอาอาหารเนี่ยค่อยๆออกมาย่อย ดูแล้วมันมีความสุข แต่ถ้าเขาสุขภาพไม่ดี เขาจะไม่มีการเคี้ยวเอื้องเลย ดูลักษณะมูลเหลวไหมมูลข้นไปไหมเราจะมีวิธีดูว่าอันไหนคือวัวสุขภาพดี เมื่อวัวมีอาหารดี กินได้ กินพอ ก็ต้องดูว่าวัวอยู่สบายไหม อยู่อย่างมีความสุข อาจจะได้มีการเดินแปลงบ้าง ได้แทะเล็มหญ้าบ้างโรงเรือนไม่ร้อนเกินไป ไม่แน่นเกินไป
กว่าจะได้นมที่ดีมีคุณภาพเหมาะกับการส่งออก ต้องบอกเลยครับว่าไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่า จุดเริ่มต้นของการทำน้ำนมวัวให้ได้ดี มีคุณภาพนั้นเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกันนะครับ กลับเข้าสู่รายการคนหัวกะทิกันต่อครับ พวกเรายังพาคุณผู้ชมมาคันเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย ในการผลิตนมพรีเมียมกันอยู่ที่ฟาร์มเลิศฤทธิ์จังหวัดสระบุรี และตอนนี้จะพาทุกท่านไปดูจุดเริ่มต้นของการทำน้ำนมวัวให้ได้ดีมีคุณภาพ กระบวนการจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามชมพร้อมกันได้เลยครับ
การทำฟาร์มโคนมอินทรีย์มันก็จะต้องเริ่มมาตั้งแต่ดินที่เป็นอินทรีย์ ดินที่เราใช้ปลูกหญ้าเนี่ยก็คือจะไม่มีการใช้สารเคมี ไม่มียาฆ่าแมลง แล้วก็ปุ๋ยที่ใช้ก็จะต้องเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ก็จะเป็นปุ๋ยจากมูลโคจากฟาร์มของเราเองนี่แหละ ก็เอาไปใส่แปลงหญ้าหรือข้าวโพดที่เราปลูกเนี่ยมันก็จะต้องปลอดยูเรียด้วยคือเราไม่ใช้ยูเรีย การที่จะทำอาหารอินทรีย์ ส่วนประกอบหลักก็คือในอาหารโคนมเนี่ยจะต้องเป็นอาหารหยาบสัก 70% เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีแหล่งอาหารหยาบของเราเอง แล้วเราก็ค่อนข้างพร้อม คือเรามีพื้นที่ในการปลูกหญ้าเยอะ วัวกินหญ้าอย่างเดียวไม่ได้จะต้องกินอาหารอย่างอื่นด้วย มันก็จะต้องมีอย่างรำหรือมัน อย่างมันเนี่ยเราก็จะต้องเป็นมันอินทรีย์เราก็มีการปลูกเองบ้าง หรือว่าซื้อจากเกษตรกรที่เขาทำอินทรีย์ได้รับการรับรองแล้ว แล้วนอกจากเรื่องอาหารที่เป็นอินทรีย์แล้ว ตัววัวเองการใช้ยาหรือใช้สารเคมีใด ๆ คือเราจะใช้ยาในกรณีเฉพาะที่มันจำเป็นจริง ๆ เราก็จะมีการปล่อยแปลงให้วัวเดินแทะเล็มหญ้าให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีอ่ะ นอกจากสุขภาพกายดีแล้วก็เขาก็ต้องแบบมีความสุขในการที่เขาได้เดิน ไม่ใช่ว่าให้ขังอยู่แต่ในคอก ถ้าเขามีร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เบิกบานแจ่มใสเขาก็น่าจะให้นมที่มีคุณภาพดี
การผลิตน้ำนมเนี่ยขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องอาหารที่แม่โคได้รับโภชนะของอาหารนี่สำคัญมากนะครับตั้งแต่ปริมาณที่เหมาะสมองค์ประกอบในอาหารหยาบเนี่ยเป็นหลักเลยแต่อาหารหยาบต้องมีคุณภาพสูงนะครับในนั้นเป็นเรื่องของเยื่อใยเนื่องจากเยื่อใยในส่วนสำคัญเนี่ยกระตุ้นการเคี้ยวเอื้องการหมักแล้วให้เป็นกรดไขมันเข้ามาในตัวน้ำนม สำหรับลักษณะของตัวอย่างอาหารโคที่เราเห็นในภาพนี้เป็นเรื่องของอาหารผสมสำเร็จ ซึ่งฟาร์มนี้ได้ใช้หญ้าเนเปียที่หมักเอง ผสมกับแหล่งอาหารโปรตีน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตเช่น มันเส้นกากถั่วเหลือง แล้วก็รำสัดส่วนที่เหมาะสมคืออาหารหยาบจะเป็นหลัก ส่วนอาหารข้นที่เป็นพลังงานและโปรตีนจะเป็นรอง เพราะว่าสารอาหารเหล่านี้เนี่ยมันจะถูกผสม แล้วโคนมเนี่ยจะรับเข้าไปแล้วไปเคี้ยวเอื้อง แล้วก็ย้ายเข้าไปอยู่ในกระเพาะหมัก จะทำให้จุลินทรีย์ในกระเพาะหมักเนี่ยสร้างกรดออกมาชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สร้างเรื่องของโปรตีนในจุลินทรีย์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นตัวตั้งต้นในการสร้างโภชนะในน้ำนมโคในองค์ความรู้ของด้านอาหารเนี่ยเรื่องสัตวแพทย์เนี่ยเราลงศูนย์วิจัยเรามีเรื่องของแลบวิเคราะห์อาหารสัตว์นะครับเราก็มาดูในทางปฏิบัติว่าสิ่งที่เกษตรกรเลี้ยงโคนมอยู่ตอนนี้เนี่ยมีโภชนะเหมาะสมหรือเปล่า ถ้าไม่เหมาะสมเราก็ต้องมาปรับเปลี่ยน เพราะที่ปลายทางเรารู้ว่านมของเขาเป็นยังไง เกษตรกรที่อยู่ในโครงการของเราเนี่ยก็ได้รับการตรวจประเมินเดือนละครั้งเป็นเรื่องของอาหารที่กินน้ำนมที่ผลิตได้ เพื่อจะปรับจูนให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยสมดุลกันและได้เป้าหมายคือนมคุณภาพสูงครับ
ตรงส่วนนี้ก็คือโรงรีดนมของเรา เราก็จะแบ่งเป็น2ฝั่ง คือโคเข้าข้างละ6ตัว เข้ามาครั้งหนึ่งก็12ตัว แต่เราจะรีดทีละข้าง ข้างละ6ตัว ขั้นตอนการรีดนมก็คือเราปล่อยวัวมาจากโรงเลี้ยงใช่ไหมคะ พอถึงเวลาวัวก็จะเดินมา เขาก็จะรู้เวลาแหละ พอวัวเข้ามาแล้ว เราก็จะทำการจุ่มเต้าด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน แล้วเราก็ใช้ผ้าเปียก ผ้าชุบคลอรีน เช็ดเต้าทั้ง4 พอผ้าเปียกเสร็จก็ใช้ผ้าแห้งสะอาด เช็ดอีกทีนึง แล้วเราก็ทำการรีด test น้ำนมใส่ถาดตรวจ เช็คตรวจด้วยน้ำยา CMT ซึ่งจะเป็นการตรวจเบื้องต้นว่าน้ำนมเราเป็นเต้านมอักเสบไหม ถ้าเป็นเต้านมอักเสบเราก็จะไม่รีดวัวตัวนั้น ถ้านม test ผ่านเราก็จะสวมหัวรีด พอสวมหัวรีดเสร็จก็รีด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 ไป ตอนนี้เรามีการติดระบบ Auto Detach เพิ่มขึ้นมาก็คือการถอดหัวรีดอัตโนมัติ คือพอเวลาวัวนมหมด เครื่องตัวนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ปลดเครื่องรีดออกมาเอง ทำให้ไม่เกิดการ over milking คือการที่วัวนมหมดแล้ว ถ้าเรายังรีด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 ต่อไปเนี่ยทำให้กระตุ้นให้เต้านมวัวมีการอักเสบมากขึ้น รีดเสร็จทุกตัวแล้วเราก็จะจุ่มน้ำยาฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่ง หลังจากรีดนมเสร็จวัวก็จะถูกปล่อยออกไปกินอาหาร เดินแปลงแทะเล็มหญ้า มีความสุขแป๊บหนึ่งจะได้กลับมากินอาหารที่โรงเลี้ยงอีกทีหนึ่ง ระบบรีดนมของเราเนี่ยจะเรียกว่าเป็นระบบ pipeline คือระบบท่อ คือเรารีดนมจากวัวแต่ละตัวเนี่ยแล้วก็มันก็จะรวมไหลมาตามท่อ ในระบบท่อเนี่ยจะมีกระดาษกรองด้วย ซึ่งเป็นการกรองที่ค่อนข้างละเอียด มาตามท่อเสร็จมันก็จะไหลลงมาสู่ถังรวมนมถังใหญ่ อันนี้จุได้ประมาณ 300 ลิตร จากนั้นเราก็จะมาเปิดใส่ถังเล็ก ซึ่งเป็นถัง 50 ลิตร บรรจุเสร็จพร้อมที่จะส่งไปกับรถที่ศูนย์นมมารับก่อนที่ นมเราจะขึ้นสู่รถเดินทางไปสู่ศูนย์รับนม เขาก็จะต้องมีการตรวจน้ำนมจากฟาร์มก่อน ก็จะมีการตรวจแอลกอฮอล์ test ก่อนว่าได้คุณภาพไหม หลังจากที่เรารีดนมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องทำการล้างระบบรีดของเรา ก็จะมีการล้างทั้งน้ำร้อน น้ำเย็น น้ำกรด น้ำด่าง จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่าระบบรีดของเราเนี่ยสะอาด หลังจากที่เราเก็บน้ำนมดิบจากแม่โครายตัวแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาน้ำนมดิบเนี่ยส่งไปที่ศูนย์เพื่อไปตรวจคุณภาพ เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะคะว่าที่แลบจะมีการตรวจคุณภาพน้ำนมกันยังไง ในช่วงต่อไปค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหัวกะทิกันครับ หลังจากที่เราไปดูวิธีการเลี้ยงโคแบบคุณภาพ ที่ฟาร์มเลิศฤทธิ์จังหวัดสระบุรี อีกหนึ่งไฮไลท์ของงานวิจัยการทำน้ำนมวัวเกรดพรีเมียมนี้ นั่นก็คือวิธีการวัดค่านมวัว และการคัดเลือกนมวัวที่ได้คุณภาพ ซึ่งวิธีการวัดค่านมวัวนั้นจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เหล่านักวิชาการของเรารออยู่ที่ห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์คุณภาพนมวัวกันแล้วครับ
ในส่วนหนึ่งที่สำคัญของโครงการเราก็จะนำตัวอย่างน้ำนมที่มาจากฟาร์มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในการควบคุมคุณภาพน้ำนมดิบ โดยเริ่มต้นจากเรามาดูที่ตัวอย่างที่เรานำมาเข้าในห้องปฏิบัติการ แต่ละฟาร์มของเกษตรกรก็จะส่งตัวอย่างน้ำนมมาเก็บรักษาไว้ภายในวันหนึ่งหรือไม่เกิน 2 วันเนี่ยตัวอย่างเหล่านี้ก็ได้รับการเตรียมให้มีความเหมาะสมในลักษณะของนมสด ซึ่งเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องอุ่นน้ำนม หลังจากที่แช่เย็นก็ต้องมาทำให้เป็นอุณหภูมิเหมาะสมเพื่อจะเข้าเครื่องตรวจ ในห้องนี้ก็จะมีเครื่องตรวจ 2 เครื่องที่สำคัญสิ่งแรกที่สำคัญนะเครื่องแรกนี้จะตรวจเรื่องของการอักเสบของเต้านมจำนวน somatic cell ก็จะมีจำนวนเม็ดเลือดขาวที่ต่ำนะครับก็หมายความว่าน้ำนมเนี่ยค่อนข้างจะมาจากสัตว์ที่สุขภาพดี ซึ่งตรงนี้มีความหมายมากเพราะว่าสัตว์ที่เราเอามาบริโภคน้ำนมเขาเนี่ยเต้านมเขาต้องไม่อักเสบเครื่องถัดมาก็คือการตรวจองค์ประกอบน้ำนมที่สำคัญก็คือเนื้อนม เราทำน้ำนมเนี่ยมีเรื่องของโปรตีนเรื่องของไขมัน2อย่างนี้ประกอบกับน้ำตาลในนมเนี่ยจะทำให้มีรสชาติของนมที่สดใหม่เพราะการที่เครื่องตรวจตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเครื่องก็จะดูดน้ำนมขึ้นไปก็วิเคราะห์ว่าใน1 ซีซีเนี่ยเขาให้เนื้อนมไขมันเท่าไหร่ให้เนื้อนมที่เป็นโปรตีนคุณค่าอาหารเท่าไหร่พร้อมกับน้ำตาลในนมที่ทำให้เรามีรสชาติหวานโดยธรรมชาติเนี่ยมีคุณค่าเท่าไหร่ซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณค่าต่างๆที่ออกมามันจะบ่งบอกถึงการจัดการฟาร์มที่ฟาร์มนะครับซึ่งเครื่องนี้เป็นเครื่องที่มีความสำคัญในการควบคุมคุณภาพเรื่องของน้ำนมดิบครับโครงการที่ผลิตน้ำนมหรือว่าผลิตภัณฑ์นมพรีเมียมเนี่ยเราจะนำเอาตัวอย่างก่อนผลิตและหลังผลิตเข้ามาตรวจสอบว่าคุณภาพในการผลิตเนี่ยวัตถุดิบเข้ามาถูกต้องคุณภาพสูงปลอดภัยกับสำหรับผู้บริโภคจึงเป็นหัวใจสำคัญในการยกระดับการผลิตน้ำนมคุณภาพสูงหรือว่าสระบุรีพรีเมียมมิลค์ในโครงการครับ
หลังจากที่ได้ไปดูกระบวนการการวัดค่านมวัวกันมาเป็นที่เรียบร้อย อีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญของโครงการนี้นั่นก็คือการนำเอาน้ำนมพรีเมียมมาแปรรูปเป็นสินค้าเพื่อส่งออก ซึ่งนมพรีเมียมนั้นจะมาเป็นสินค้าอะไรบ้าง ไปดูพร้อมกันได้เลยครับ
ที่ฟาร์มเลิศฤทธิ์เราเลี้ยงโคนมเป็นโคนมอินทรีย์ค่ะ ก็มีวัวรีดอยู่ประมาณ 80 แม่แต่วัวทั้งหมดเนี่ย 150 เรามีแปลงหญ้าเอง คือเราจะต้องทำแปลงหญ้าเราเนี่ยให้เป็นหญ้าอินทรีย์ คือคำว่าอินทรีย์ต้องอินทรีย์มาตั้งแต่ในดินเลย ดินเราเป็นอินทรีย์หญ้าเราเป็นอินทรีย์ อาหารเราเป็นอินทรีย์ นอกจากเราทำน้ำนมเพื่อที่ขายเป็นน้ำนมดิบให้ศูนย์รับนมแล้ว เราก็ยังมีแบ่งส่วนหนึ่งเอามาทำผลิตภัณฑ์ นอกจากทำน้ำนมพาสเจอร์ไรซ์แล้ว ตอนนี้เราก็ทำเป็นกรีกโยเกิร์ตส่งขายในท้องที่คือในอำเภอปากช่อง แล้วก็มีส่งขายออนไลน์ด้วย
หลังจากที่เราได้เกษตรกรที่มีความสามารถในการผลิตน้ำนมคุณภาพพรีเมียมเราก็ทำการสำรวจความต้องการของตลาด โดยไปถามความต้องการของตลาดในชุมชนเมืองว่าเขาต้องการนมพรีเมียมของเขาว่าต้องการแบบไหน แล้วเราก็เอาความต้องการของตลาดอันนั้นน่ะมา match กับนมที่เรามีแล้วเอาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้ไปทดสอบตลาด เราทำการทดสอบตลาดแบบ 2 แบบ ก็คือไปทดสอบตลาดแบบชุมชนเมือง โดยที่ให้เขาทำการเหมือนสั่งจองออนไลน์ก่อน เพื่อที่เราจะได้ผลิตตามออเดอร์เลยก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทำตลาดใหญ่ขึ้นมาจัดเป็นอีเวนต์ค่ะเกษตรกรจากที่เลี้ยงโคนมในสระบุรีเข้าไปที่ใจกลางสยามสแควร์เราไปจัดอีเวนต์วันงานวันดื่มนมโลกค่ะก็ทำให้เกษตรกรก็เห็นว่านมที่เขาผลิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันเอาไปขายได้จริงๆนะคะรูปแบบณปัจจุบันที่ยังมีการขายอยู่นะคะก็จะมี2รูปแบบนะคะก็จะมี1รูปแบบออนไลน์ที่จะเป็นตัวผู้บริโภค pre-order กับเกษตรกรหรือว่าทาง onsite อะค่ะของฟาร์มเลือดลิก็ยังมีจุดวางขายอยู่ที่บ้านธรรมชาติอยู่ตรงใจกลางเมืองปากช่องอะค่ะก็จะเป็นร้านที่มีผลิตภัณฑ์นมของฟาร์มแล้วก็ผลิตภัณฑ์กรีกโยเกิร์ตของฟาร์มที่วางขายอยู่การขายนมของเกษตรกรค่ะก็คือจะเป็นการขายน้ำนมดิบเข้าศูนย์รวบรวมน้ำนมแล้วก็ศูนย์รวบรวมน้ำนมก็เอาไปทำแปรรูปต่อแต่เนี้ยเหมือนเราสร้างห่วงโซ่คุณค่าใหม่ขึ้นมาให้เขาผลิตนมกลายเป็นผู้ประกอบการแล้วส่งตรงไปถึงผู้บริโภคเลยถ้าเปรียบเทียบนะคะของมูลค่าที่เพิ่มขึ้นของจากเข้าโครงการนี้นะคะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นเกษตรกรเดิมถ้าเขาขายน้ำนมดิบแล้วเปลี่ยนมาขายเป็นน้ำนมคุณภาพพรีเมียมได้ค่ะมูลค่าส่วนต่างตรงนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณ 30% แต่ถ้าเขาเอานมพรีเมียมอันนี้ไปพัฒนาต่อยอดเป็นนมพรีเมียมพาสเจอไรส์ตัวนี้จะมูลค่าเพิ่มประมาณ 78% และอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งที่มันสร้างมูลค่าเพิ่มได้อีกที่ค่อนข้างสูงมากก็คือตัวกรีกโยเกิร์ตมูลค่าเพิ่มจากเดิมที่เพิ่ม 78% ก็จะกลายเป็น 400%
เราเริ่มจากเก็บน้ำนมตัวอย่างจากฟาร์มของเราเนี่ยเอาไปตรวจ แล้วคราวนี้พอทางจุฬาเริ่มมีโครงงานวิจัยทำเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพน้ำนมเราก็เข้าร่วมโครงการด้วย งานวิจัยที่อาจารย์เอาเข้ามาเป็นเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพน้ำนม องค์ประกอบน้ำนม คือจะมีการเก็บน้ำนมโคไปตรวจทุกเดือน ตรวจคุณภาพ ก็จะประเมินสุขภาพวัวจากผลแลบเริ่มลงโครงการไปได้สักระยะก็จะมีทีมสัตวแพทย์ แล้วก็ทีมอาจารย์เข้ามาให้คำแนะนำเข้ามาดูถึงในฟาร์มเลยว่ามีปัญหาอะไรจะต้องปรับปรุงแก้ไขส่วนไหน แล้วก็เหมือนกับเป็นการกระตุ้นฟาร์มด้วยว่าจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ ยังไม่หยุดนิ่งก็คือพร้อมที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ได้นมดีที่สุดให้วัวสุขภาพดีในความที่บอกว่านมเราจะเป็นนมพรีเมียมยังไง มันก็น่าจะเริ่มต้นจากความสะอาดอันดับหนึ่งเลย ตั้งแต่แรกที่เราทำฟาร์มเราก็เน้นเรื่องความสะอาดเป็นหลักอยู่แล้ว แล้วก็มีอีกเรื่องก็คือเรื่ององค์ประกอบน้ำนม เปอร์เซ็นต์ไขมันกับเปอร์เซ็นต์โปรตีนที่ในนมพรีเมียมเนี่ยจะต้องมีสูงกว่านมทั่วไป เราก็อยากขอบคุณทีมงานโครงการโคนมในเขตร้อนชื้นเนี่ยคือว่าตั้งแต่อาจารย์เข้ามาเนี่ยเราก็มีการพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทำตัวเองให้ดีขึ้นเยอะขึ้นมากๆ ในเมื่อเราขยันทำงานมากขึ้น เราก็จะได้วัวที่มีสุขภาพดีขึ้น มีน้ำนมที่ดีเพื่อผู้บริโภค เราดื่มนมเราเองด้วย เราก็อยากให้ลูกหลานของเราครอบครัวของเราได้กินนมที่ดี ยังไงเราก็อยากให้ผู้บริโภคได้ดื่มนมที่ดีอย่างเช่นที่เราได้ดื่มจากฟาร์มสดๆเลย
โดยส่วนตัวผมเชื่อว่าน้ำนมเนี่ยมันมีคุณภาพสูงจริงๆในประเทศไทยส่วนหนึ่งแต่ด้วยกลไกของการเลี้ยงการรวบรวมและการตลาดในบางครั้งเนี่ยนักเรียนโคนมที่ทำดีเนี่ยอาจจะไม่เห็นคุณค่าหรือไม่ได้โปรโมทเอาสิ่งที่ดีออกมาเป็นไปได้ไหมที่นมในสระบุรีเนี่ยมันจะสู้นิวซีแลนด์ออสเตรเลียปรากฏมันเป็นไปได้มันมีตัวเลขยืนยันแต่ตรงนี้ต่างหากเองที่ไม่ได้เอามานี่คือความประทับใจอันแรกส่วนการประทับใจอันที่สองคือการที่เรารวมทีมวิจัยโจทย์มันให้การบูรณาการรวมทีมตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วก็กลุ่มเป้าหมายมันเป็นการรวมที่ระยะสั้นมาก8เดือน9เดือนเนี่ยถ้ากลไกการทำวิจัยเชิงพื้นที่เนี่ยแค่เรารวมคนได้แล้วก็รวมกลุ่มนักวิจัยได้แล้วมาทำงานโจทย์แบบนี้ได้เนี่ยผมว่ามันก็ถือว่าน่าประทับใจ
ที่สระบุรีเนี่ยทุกคนยอมรับนะครับว่าเป็นเมืองแห่งโคนม แล้วก็มีน้ำนม support ทั่วประเทศ จริง ๆ น้ำนมเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายเกรดนะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยมีฐานงานเดิมนะครับท่านคณบดีแล้วก็คณะผู้วิจัยจึงได้เข้ามาหารือว่าแทนที่เกษตรกรจะขายน้ำนมนะครับแบบเหมารวมไป ถ้าสร้างกระบวนการเชิงความรู้นะครับแล้วก็สร้าง value chain ห่วงโซ่คุณค่าของน้ำนมพรีเมียมเนี่ยเกษตรกรจะสามารถยกระดับรายได้ได้ทันทีเลยจากทรัพยากรที่มีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เข้าไปทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับกลุ่มเกษตรกรนะครับผู้เลี้ยงโคนะครับแล้วก็ทำน้ำนมโค อีกทั้งยังได้ประสานงานกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับเข้ามา support นะครับไม่ว่าจะเป็นแผนจังหวัดหรือการพัฒนาระดับจังหวัด เป็นที่มาของกลไกความร่วมมือนะครับแล้วก็จะชี้ให้เห็นเลยว่าจริงๆจากฐานงานเดิมนะครับจากอาชีพเดิมเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่เยอะนะครับโดยใช้ความรู้ใช้งานวิจัยครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยดีๆ ที่มาช่วยให้เกษตรกรและผู้ประกอบการโคนม ได้มีวัตถุดิบที่ดี และมีคุณภาพ ซึ่งทางบพท.ร่วมกับคณะวิจัยก็ได้เล็งเห็นว่าถ้าสินค้าจะมีมูลค่าทางการตลาดสูงขึ้น คุณภาพเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการผลิต นอกจากจะช่วยให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้น ยังสามารถช่วยให้พวกเขาไปต่อยอดสู่ตลาดโลกได้ในอนาคตอีกด้วยล่ะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของคนหัวกะทิในสัปดาห์นี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากสัมผัสเรื่องราวของงานวิจัยดีๆ ที่ช่วยให้ชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ยั่งยืน ก็สามารถติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 8:30 น.ทางช่อง GMM 25 สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ